ชิ้น
ค่ะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ ตอนนี้นะคะ ก่อนที่น้องคิงจะไปทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็ขอมาแวะกินของโปรดอีกหนึ่งอย่างของน้องคิงนั่นก็คือพิซซ่านะคะ
หิว อ่ะ
สิ่งที่น้องคิงชอบนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแนวชีสนะคะ อย่างพิซซ่าก็จะเป็นแบบ
ตืด ตืด
ขอบชีสหน้าชีสอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่น้องคิงชอบนะคะ เดี๋ยวน้องคิงกำลังรอพนักงานนะคะ มาให้บริการแล้วก็รับออเดอร์อยู่ค่ะ
เชสปันเอกกอ ปุ่มตรงไหนบอกแหละ
พิซซ่าน้องคิงมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น double cheese ขอบชีสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำผลไม้นะคะ น้ำส้มปั่นของน้องคิงมาเรียบร้อยแล้ว น้องคิงกินไปกี่ชิ้นแล้วคะ <laughs> อันนี้เป็นชิ้นที่2แล้วนะคะ ดูสิว่าน้องคิงจะกินได้กี่ชิ้นนะคะ วันนี้ แต่ว่า ชีส cheesy pop ของน้องคิงยังไม่มาอีกหนึ่งอย่าง
กินมั่ง กินมั่ง แต่พ่อก็ไม่หั่นให้หนูแล้วหนูจะกินยังไงเนี่ย
เดี๋ยวสิพ่อเช็ดอันนี้ให้เสร็จก่อนจริงๆใจเย็นๆลูก
ไม่ใจหรอก มันอร่อย ใจเลยเยอะ
ค่ะ อีกหนึ่งเมนูมาแล้วนะคะ บอลชีส ชีสยืดนะคะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อย อร่อย
กำลังจะให้น้องคิงนะคะ ไปทำภารกิจจ่ายเงินให้คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ดูซิว่าน้องคิงจะทำสำเร็จไหม
แล้วหนูจะซื้ออะไรสักอย่าง เพื่อไป เฮ้ย เฮ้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 โลเอโลเอโล